สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนสังโยชน์สิบคือสังโยชน์เบื้องต่ำและสังโยชน์เบื้องสูงครับ ในเรื่องสังโยชน์สิบคือสังโยชน์เบื้องต่ำและสังโยชน์เบื้องสูงพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสังโยชน์สิบประการเหล่านี้มีอยู่ สิบประการอย่างไรเล่าสิบประการคือโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการอุทธัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการ หนึ่ง โอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปตะปรามาสกามฉันทะพยาบาทเหล่านี้คือโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ สอง อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเหล่านี้คืออุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลสังโยชน์สิบประการพึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ